สวัสดีครับทุกคนนะ วันนี้เราก็อยู่กับรายการ The Ghost Radio นะครับผม ฉากชมพูไม่ค่อยหม่นหมองแล้วใช่ <laughs> เคสรับเชิญของเรานะฮะ ก็เป็นน้องปูนิ่ม นี่
สวัสดีค่ะ
นี่ เป็นไงล่ะ เขาก็มี <laughs> เรื่อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เรื่องความฝัน
ไม่ได้เห็นด้วยตาเรา
ใช่แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เกิดจากความฝันซึ่งมันเป็นความฝันที่มันดูแบบว่าเรียวมากๆอะไรเงี้ย
อ่า เรียวมากๆ เหมือนจริงมาก
ใช่
หลังจากความฝันนี้ก็คือมีการรีเสิร์ชขึ้นมาว่ามันมีคนเจอแบบนี้ไหมซึ่ง
เออใช่
มี มีชื่อเรื่องไหม
จะตั้งยังไงดีจะบอกว่าโดนของเหรอ
อ๋อ
เออตั้งชื่อว่าโดนของก็ได้นะเพราะว่า
โดนของ
คือครอบครัวของหนูอ่ะจะมีหลวงพ่อรูปหนึ่งที่เหมือนกับว่าแม่หนูแล้วก็น้องสาวแม่อะเขาจะแบบว่านับถือช่วงที่หนูไปเรียนอยู่ต่างจังหวัดอ่ะเขาก็เหมือนให้ให้หนูอะไปเป็นลูกสาวของหลวงพ่อณตอนเนี้ยปัจจุบันหนูอ่ะเหมือนเหมือนซื้อพวงมาลัยแล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อ
อ่า
แล้วก็พูดกับหลวงพ่อว่าเหมือนแบบให้หลวงพ่อรับหนูเป็นลูกสาว
อ่า อันนี้ก็จะคล้ายๆกับการที่เรา
ใช่
เรารับถือครูบาอาจารย์ แล้วก็ขอเป็นลูกศิษย์ประมาณนี้
เออ เออเออ
แต่อันนี้ก็กลายเป็น
ใช่
กลายเป็นว่าลูกสาวแทน
ใช่ใช่เหมือนมันเป็นความเชื่อของครอบครัวว่าเหมือนแบบเวลาเราไปที่ไหนไกลๆจะมีแบบครูบาอาจารย์คอยปกป้องเข้าเรื่องเลยไหม
เข้าเรื่องเลย
ในความฝันวันนั้นเหมือนกับว่าเดินเข้าไปในเหมือนเป็นทาวน์เฮาส์อะช่วงทาวน์เฮาส์แรกๆมันจะเป็นเหมือนมีคนอยู่อะแต่เหมือนหนูในในความฝันหนูอะคือเหมือนหนูรู้สึกว่าตัวเองอะเป็นเหมือนเป็นหัวหน้าคนอะและเหมือนที่จะเข้าไปดูเพื่อที่จะไปเช่าทาวน์เฮาส์เพื่อสร้างเป็นบริษัทเสร็จทีเนี้ยเหมือนลูกน้องก็เดินตามหนูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเสร็จเนี้ยหนูเดินเข้าไปท้ายซอยอะมันแปลกตรงที่ว่าตั้งแต่กลางซอยไปอะมันจะเป็นทาวน์เฮาส์ร้างหมดเลยทีเนี้ยเหมือนหนูอะมาถูกชะตากับ
อืม อืม
ทาวน์เฮาส์หลังนึงทีเนี้ยหนูมองไปอะหนูรู้สึกว่า มันดูแบบมืดๆมัวๆอย่างเงี้ยแต่หนูก็รู้สึกว่าเออเหมือนมันมีบางอย่างดลใจให้เราแบบ
อืม
รู้สึกถูกใจกับกับทาวน์เฮาส์หลังนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสี่ชั้น
อืม อืม
ทีเนี้ยหนูอะเดินเข้าไปซึ่งคนที่เดินเข้าไปกับหนูด้วยอะก็จะมีลูกน้องแล้วก็จะมีแม่หนูอีกคนนึงใช่ไหมชั้นแรกกับชั้นสองอะเหมือนเขาเช่าทำเป็นเหมือนที่เลี้ยงเด็กแบบแบบว่าอะไรนะแบบ
อืม
เนสเซอรี่อ่ะชั้นสามกับชั้นสี่อ่ะมันไม่มีคนเช่า
อืม
คือทำไมเขาแบบเช่าแค่ชั้นหนึ่งกับชั้นสอง
อืม
ตัวละครอีกคนนึงที่เข้ามาในฝันหนูก็จะเป็นเป็นน้าก็คือเป็นน้องสาวแม่เออและเสร็จทีเนี้ยเหมือนกับว่าหนูอะอยากขึ้นไปชั้นสามแต่ว่า เหมือนหนูอะกลัวเสร็จทีเนี้ยเหมือนน้าเขาก็เลยเหมือนเข้ามาในฝันแล้วก็พูดแบบว่า
อืม
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวน้าพาขึ้นไปเองแบบมันไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ย
อา
ก็เลยเดินขึ้นไปกับน้าสองคน
ครับ
ชั้นสามอะหนูก็รู้สึกว่ามันมืดนะแต่ว่าเหมือนมันไม่มีอะไรอะแต่ไอ้ที่มันมีอะที่เรารู้สึกเอะใจได้อะก็คือชั้นสี่แต่ทีเนี้ยชั้นสี่อะมันหนูอะก็ไม่กล้าขึ้นอีกแหละน้าก็พูดเหมือนแบบพูดพูดเหมือนเดิมว่ามันไม่มีอะไรหรอกอีหนูอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม อืม
เดี๋ยวน้าพาไปอะไรเงี้ยตอนนั้นก็รู้สึกกลัวใจสั่นแหละเนี่ยตอนเรา
อืม อืม
เราก็รู้สึกใจสั่นอยู่ทีนี้พอขึ้นไปชั้นสี่อะเรารู้สึกว่าคือมันแปลกมากคือมันเป็นโถงกว้างมาก
เออ อืม
แต่ว่าเราเห็นพระพุทธรูปเหมือนเขาเรียกว่าอะไรแบบโต๊ะหมู่บูชาโต๊ะหมู่บูชาวางอยู่ประมาณแบบวางตรงกลางแต่ว่าแบบว่าอยู่ริมสุดในห้องอะ
เออ
แล้วคือแปลกตรงที่ว่าพระพุทธรูปอะเวลาเขาตั้งโต๊ะหมู่บูชาจะเป็นองค์แบบไซส์กลางๆไม่ก็ไซส์เล็กแต่คือที่หนูเห็นในความฝันอะเป็นแบบองค์ใหญ่อะองค์ใหญ่มากแต่ว่าเป็นสีดำ
ตั้งบนพื้นเหรอ?
ตั้งตั้งเนี่ยไอ้โต๊ะไม้อะโต๊ะหมู่บูชาเลยอะ
ตั้งโต๊ะหมู่บูชา
ใช่
แสดงว่าโต๊ะหมู่บูชานั้นต้องใหญ่มาก
ก็ต้องใหญ่ใช่ไง
ฐานต้องใหญ่มาก
ใช่ใช่
ก็คือตั้ง ก็คือมองไป ก็คือตั้งสุดริมห้อง
ใช่
ก็แต่ยังตรง ตรงกลางแหละ
ใช่
แต่ริมห้องคือท่านตั้งอยู่ตรงกลาง แต่เป็นองค์สีดำ
ใช่ใช่ เราเราอะมองแต่ว่าเราอะอยู่หลังนะอะไรเงี้ยคือคือเราไม่กล้าแบบว่าแบบไปคนเดียวอะไรเงี้ยเราอยู่หลังนะแล้วเราก็มองไปใช่ไหม
อืม เออ อา
แล้วเสร็จทีเนี้ยเราอะรู้สึกว่ามีอะไรอยู่หลังพระพุทธรูปสีดำซึ่งพระพุทธรูปสีดำอะมันดำอยู่แล้วแต่ว่าข้างหลังนั้นอะมันรู้สึกว่ามันมีอะไรดำกว่าอยู่ข้างหลังแล้วก็เหมือนแบบมองเราอยู่อะไรเงี้ย
อืม อืม อ๋อ อา
เออตอนนั้นน่ะหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอะไรวะเหมือนเหมือนกับว่าเราเพ่งไปแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่เรารู้ว่า
อืม
มันมันเหมือนแบบเหมือนเวลาเราเห็นอะไรสักอย่างแล้วแบบเพ่งอ่ะเหมือนอยากรู้ว่าแบบมันคืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งอ่ะพอเหมือนหนูหันไปมองฝั่งซ้ายอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งหนูเห็นหนูเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะผมหยองๆแต่ว่าไม่เห็นหน้านะแต่ว่าดำหมดเลย
เออ อา อืม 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 ๆ
อยู่ฝั่งริมริมขวาสุดของห้องเป็นมุมห้องอ่ะ
เป็นมุมห้อง ซึ่งมันเป้าเป็นเปล่า
แล้วก็มองเราอยู่
ๆ มุมห้องคือนั้นเปล่า
ใช่
ๆ
ใช่แล้วก็แบบมองแบบมองเหมือนแบบโกรธเรามากๆแบบโกรธแบบแค้นแบบตาเหลือกใส่อะไรเงี้ยแบบ
อ้าว แต่ไม่เห็นหน้าไม่ใช่เหรอ?
ไม่เราเหมือนมันเป็น feel แบบขาวๆอะแบบจ้องเลยอย่างเงี้ยเหมือนเขาแบบอาฆาตแค้นเราอะเหมือนน้าหนูอะจะพาหนูเดินเข้าไปทัวร์ให้มันลึกกว่าเนี้ย
ครับ
แต่ว่าหนูอะบอกน้าว่าแบบหนูไม่กล้าอะไรเงี้ยแบบเหมือนหนูกลัวเออทีเนี้ยเหมือนหนูก็เลยลงมา
อืม อา
ลงมาแล้วหนูก็เหมือนเหมือนคนมันกลัวแล้วคนมันจิตตกอะ
ครับ
มันก็แบบตัวสั่นใช่ไหมเหมือนหนูก็ลงไปนั่งชั้นสาม
เออ
เหมือนหนูก็นั่งขัดสมาธิแล้วก็นั่งก้มหน้าแล้วก็นั่งสั่นแบบตัวสั่นอะเหมือนเรากลัวมากๆแล้วเราก็จิตตกใช่ปะพอเราก้มหน้าปุ๊บอะเหมือนเราเห็นเท้าเท้าคนอะที่ไม่ได้ใส่รองเท้าอะเดินมาแบบว่าแบบว่าเหมือนแบบมุมสายตาเราอะ
อา อืม อืม
แล้วก็พอเงยหน้าขึ้นมาคือเป็นหลวงพ่อหนูเป็นหลวงพ่อที่หนูนับถืออะไรเงี้ย
อา หลวงพ่อรูปนั้น
ใช่พอหนูมองหน้าหลวงพ่อใช่ไหม
ครับ
หลวงพ่อก็พูดกับหนูประมาณว่าแบบไม่ต้องกลัวนะโยมอะไรเงี้ยแบบว่าเรามาช่วยแล้วเสร็จทีเนี้ยเหมือนภาพมันก็ตัดไปตอนที่เหมือนหลวงพ่อหนูอะอยู่ฝั่งซ้ายแล้วหนูอะอยู่ตรงกลางแล้วก็ เป็นผู้หญิงคนนั้นอะที่เหมือนกำลังแบบปะทะหน้ากับหลวงพ่ออยู่อะเสร็จทีเนี้ยเหมือนหลวงพ่ออะก็พูดกับผู้หญิงคนนั้นตอนแรกอะไม่ได้พูดอะไร
อืม
เหมือนมองหน้าแล้วเหมือนสื่อจิตอะไรกันบางอย่างซึ่งเราอะเหมือนเรารู้เหมือนเรามองไปผู้หญิงคนนั้นแล้วเหมือนผู้หญิงคนนั้นพูดประมาณว่าแบบเหมือนแบบกูจะเอามันไปอยู่ด้วยอะไรเงี้ยหนูก็ซึ่งซึ่งหนูอะงงมากว่าแบบเขาแค้นอะไรเราวะอะไรเงี้ย
อืม
เสร็จทีเนี้ยเหมือนหลวงพ่อหนูอะตอนแรกก็ไม่ได้พูดอะไรใช่ปะเหมือนหน้านิ่งๆแล้วอยู่ดีๆหลวงพ่อแกก็เอ่ยปากว่าปล่อยเขาไปเถอะโยมถือว่าเราขออะไรเงี้ยเราเตือนแล้วนะว่าแบบอย่ามาทำคนของเราอะไรเงี้ยพอหลวงพ่อพูดอย่างนั้นใช่ปะหลวงพ่อก็พาหนูอะเดินกลับไปฝั่งซ้ายคือฝั่งขวามันเป็นเขา
อืม อืม อืม
คือเหมือนมันแบ่งเส้นกันอะว่าฝั่งซ้ายอะเป็นฝั่งของหลวงพ่อฝั่งขวาเป็นเขาพอพอหลวงพ่อพาหนูไปฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายที่มีหลวงพ่อแล้วก็มีคนอื่นยืนอยู่อะคือผู้หญิงคนนั้นอะเขาก็ชี้มุมฝั่งขวาเลยแล้วทีเนี้ยหลวงพ่อก็บอกให้หนูมานั่งหลวงพ่อแกพูดว่าเหมือนแบบเออโยมนั่งนะแล้วโยมก็พนมมือนั่งขัดสมาธิ
อืม
เดี๋ยวเราจะสวดทำพิธีให้
อืม
เออแล้วก็บอกว่าทนหน่อยนะมันอาจจะแบบเหมือนจะทนไม่ไหวแบบ
อืม อืม
ใจสั่นมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าให้ทนหน่อยนะไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแล้วหลวงพ่อแกก็พูดมาว่าเออแบบโยมโดนของนะอะไรเงี้ยนี่ก็แบบ
อืม เหงา
ทีเนี้ยเหมือนตอนที่เรานั่งขัดสมาธิแล้วเราก็นั่งพนมมือตามหลวงพ่อบอกใช่ป่ะเราอะก็มองไปเห็นผู้หญิงคนนั้นนะเหมือนเขาก็ยังแบบไม่ละสายตาเครียดแค้นเราแต่ตอนนั้นเรากลัวมากเราก็เลยนั่งก้มหน้าแล้วก็หลวงพ่อแกก็สวดสวดอะไรของแกนี่แหละแล้วอยู่ดีๆอะก็รู้สึกเลยว่าแบบ
อืม
มันสั่นอะมันแบบเหมือนข้างในมันสั่นมันแบบ
อืม
มันเย็นมันหนาวเหมือนคนเอาแบบเหมือนคนเอาน้ำเย็นอะที่แช่เย็นมากๆแล้วก็มาเทใส่ตัวเราอะทั้งตัวอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เสร็จทีนี้พอหลวงพ่อสวดไปสักพักนึงอะพอเหมือนหนูเริ่มทนไม่ไหวแล้วอะ
อืม
อยู่ดีๆมันก็เหมือนมีงูอะเลื้อยออกจากเท้าสองตัวออกแบบ แบบซ้ายก็ตัวนึงขวาก็ตัวนึงแล้วก็เป็น
ออกพร้อมกัน
ไม่ไม่ข้างเอ้ยข้างซ้ายออกก่อนแล้วก็ข้างขวาก็ตามไป
ก็ทะลุออกมาอีก
ใช่แล้วก็แบบว่าเลื้อยไปหาผู้หญิงคนนั้น
อ๋ออืม
ซึ่งมันแบบไม่กัดเราด้วยนะแล้วก็ขาไม่ได้ฉีกขาดหรืออะไรเลยก็คือเหมือนแบบเหมือนมันออกมาเลยอะคือเราก็งงมากตอนนั้นที่เราแบบ
อืม นี่ก็ออกมาจากรูขุมขนไหนไม่รู้แหละแต่ออกตัวใหญ่ไหม?
เออ ตัวหนูว่าไซส์กลางๆเลยอะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนน่าจะเป็นงูเห่าด้วยมั้งแต่มันไม่แผ่แม่เบี้ยใส่ด้วยใช่
เหรอ แล้วหลังจากนั้นคือ
ก็คือก็ตื่น
ตื่นขึ้นมาเลย
ใช่ตื่นแล้วก็แบบรีบพิมพ์หาพี่เล่าให้พี่ฟังอะไรเงี้ย
อา
เหมือนหนูอ่ะก็อยากรู้ว่าคนโดนของอ่ะมันมีมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอวะอะไรเงี้ยแบบปกติที่เราฟังอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่าแบบแบบเป็นพวกตะปู
อืม
เศษผมหรือเล็บหรืออะไรบลาบลาบลาใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าอันเนี้ยคือมันเป็นงูพอไปดูใน Google พิมพ์ว่าแบบโดนของที่แบบงูออกจากขาอะไรเงี้ยก็ไม่มี
อืม ไม่เจอเลย
ใช่จน
ไม่มีแม้แต่ตำราเดียว
ใช่
อ่า
จนวันหนึ่งอ่ะเหมือนแม่อะเหมือนแม่เขาอะดูรายการหนึ่งในในทีวีแล้วเขาเห็นแบบดาราคนหนึ่งอ่ะเป็นผู้ชายเขาก็พูดบอกว่าเหมือนตอนเขาอายุสิบห้าเขาอ่ะก็โดนของแต่ตอนนั้นน่ะเขาอยู่ประเทศลาวตอนอายุสิบห้าเขาก็เหมือนแบบมีพ่อหมอของหมู่บ้านอ่ะให้เขาอ่ะนั่งกับเก้าอี้แล้วแบบพ่อหมอก็ทำพิธีแล้วงูอ่ะก็ออกจากขาเขาอะไรเงี้ย
อืม อืม ซึ่งอันนั้นคือเขาเขาไม่ได้ฝัน
ไม่ได้ฝันเป็นตาเนื้อ
ก็คือ ก็คือเห็นเลย
ใช่
แต่ก็มีแบบที่อาจจะต้องแบบไปหาอาจารย์เพื่อไปเอาของออก
อายุสิบห้าชวนฉันบอกว่าไงรู้ไหมพี่มดเดี๋ยวกายจะพาไปไปไหนอีกายจะพาไปดูไหนเนี่ยเขาดึงงูออกจากร่างคนได้ด้วยบอกอีกายดูหนัง
เออ
Star Wars เยอะไปแล้ว
เฮ้ย เคยแต่ตะปูอันนี้งูเลยเหรอ
ไม่ใช่เขาบอกเป็นงูหรืออะไร
งูงูเห่าเลย
งูเห่า
เฮ้ย
ใช่
ดึงดึงจากยังไง
จากจากจากผมจากของผมด้วยนะ
จากขา
เออ
เออผมนั่งอยู่อย่างเงี้ย
จากขาอย่างเงี้ยเหรอ
จากขาเลยใช่คือแต่เราอ่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรดึงออกมาจากตัวเรานะ
มันเป็น อ่า
แต่ภาพที่เราเห็นมันคืองูมันออกมาจากขาเรา มันมันเลื้อยออกมาจากตรงขาเราอย่างเงี้ย
เออ จริงไหมพี่กาย
เออจริงอันนี้สาบานเลยซึ่งมันแปลกเพราะเราเป็นคนทำเองหมดทุกอย่างแล้วแล้วมันจะมาได้ยังไงอะไรประมาณแบบนี้แล้วที่สำคัญคือแล้วมันไม่ฉกผมได้ยังไงวะ
เออ
อะไรประมาณนั้น
ก็คือไปเจอมาก็คือเป็นกาย
ใช่เป็นกายรัชนนท์ใช่
รัชนนท์ เป็นพี่กายรัชนนท์ก็คือโดนแบบเดียวกัน
ใช่แต่คืออันนั้นน่ะเขาโดนจริงๆเป็นตาเนื้อแต่คือเราอะที่เราโดนอะคือมันเป็นความฝันพูดอะแล้วแบบบางคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยแบบอาจจะแบบไปเก็บมาฝันหรืออะไรหรือเปล่าแต่เอาจริงๆอะก็คือ
โดนจริงๆ อืม ในฝัน เออไปดูมาก่อนหรือเปล่า
ใช่แต่
มันไปฝันนะหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แต่ว่าอยากจะบอกเลยว่าคือแบบ
ไม่เคยดู
แบบศูนย์
ไม่เคยดูรายการนั้นมาก่อนซึ่งไม่เคยดูสัมภาษณ์นั้นมาก่อน
ใช่ ใช่ ไม่เคยดูเพราะว่าเป็นคนแบบไม่ค่อยดูทีวีไม่ค่อยอะไรอย่างงี้อยู่แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งอะเหมือนตอนนั้นน่ะหนูอะนอนอยู่แล้วก็หนูอะรู้สึกว่าเหมือนมีคนนะแบบพาหนูเดินไปเรื่อยๆแบบพอเหมือนหนูจะกลับอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็แบบเหมือนแบบบอกให้หนูว่าแบบเออแบบพาเดินไปอีกหน่อยสิอะไรเงี้ยแบบอย่าเพิ่งกลับเลยอะไรเงี้ยแต่คือตอนนั้นหนูรู้สึกว่าหนูอะหลับอยู่หนูก็เลยรู้สึกว่าเออเหมือนแบบเหมือนมันถึงเวลาที่เราจะต้องตื่นแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนเหมือนพอหนูเหมือนจะตื่นจะกลับอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบรั้งไว้ตลอดว่าแบบเอ้ยเดินต่อด้วยกันหน่อยสิอะไรเงี้ยแล้วนี่ก็แบบ
อืม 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 ครับ อืม อืม อืม
ก็ยอมแบบพาเขาเดินไปเรื่อยๆจนจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเราอยากกลับจริงๆแต่เขาก็ไม่ให้เรากลับสักทีก็เหมือนแบบยื้อดึงดึงกันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
อืม นั่นคือในฝันเหมือนเดิม
ใช่
อืม
เสร็จทีเนี้ยเหมือนก็มีเสียงมีเสียงเป็นผู้ชายคนหนึ่งพูดว่าแบบปล่อยเขาเถอะแบบถึงเวลาที่เขาจะต้องกลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยเสร็จทีเนี้ยเหมือนผู้ชายคนนั้นก็เหมือนแบบไม่ได้อยากให้หนูกลับอะไรเงี้ยแบบอยากอยากให้จะเดินไปกับเขาด้วยแต่ว่าก็จะมีเสียงคนนั้นพูดบอกว่ามันถึงเวลาที่เขาจะต้องกลับแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่
อืม
เหมือนแบบเหมือนหนูอะ ไม่จำเป็นต้องเดินไปกับเขาต่ออะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะกลับกับเราเองแล้วพอดี
อืม ก็คือเป็นเสียงหลวงหลวงพ่อนั่นแหละ
ใช่แต่คือณตอนนั้นน่ะหนูยังไม่ได้พอตื่นมาเรารู้สึกว่ามันเป็นเฮือก
อ่า อืม อืม
เหมือนกับว่าเราอะตอนที่เรานอนไปอะเราไม่ได้หายใจแล้ว
อืม
แล้วเราก็นอนนิ่งไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเหมือนตื่นตื่นหลังเวลาทุกครั้งที่ที่นอนตลอดปกติจะตื่นแบบสี่โมงอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นน่ะเหมือนตื่นแบบห้าโมงครึ่งอะไรเงี้ย
อืม อืม
นี่พอตื่นมาก็เฮือกแบบ <gasps> แล้วเหมือนนี่ก็เลยแบบรีบหันไปหาแม่ว่าแบบเออแบบก็เล่าให้ฟังอะไรประมาณเนี้ยแม่ก็เลยบอกไม่น่าล่ะแบบทำไมแบบเห็นนอนนิ่งไปเลยแบบไม่ขยับเขยื้อนแบบก็คือแบบนอนนิ่งไปเลยอะแต่คือแม่แกก็ไม่ได้ปลุกไงแกนึกว่าหนูแบบเพลียมากๆอะไรเงี้ยไม่กล้าปลุกลูกอะไรเงี้ย
อืม มันนอนหลับไปแล้ว
ใช่แต่จริงๆคือเหมือนหนูอะแบบเดินไปกับเขาแล้วอะไรเงี้ยก็
อ่ะ กี่โมงเนี่ย โอ้โห เนี่ย เป็นเวลาตีหนึ่งนะฮะ ตีหนึ่งนิดๆแหละ เป็นเรื่องความฝันของเขาเนี่ย น้องปูนิ่มเนี่ย ถ้าใครไม่รู้เนี่ยเขาเนี่ยเขาเป็นคนมีเซนส์เล็กๆนิดนึง แล้วก็มีแบบเดจาวู แล้วก็มีเรื่องแบบเรื่องแบบนี้แหละ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้ The Ghost รินฬีโอ เป็น อี พี ที่น้องปูนิ่มเนี่ยเขามาเล่าเอง แต่ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เป็นแขกรับเชิญมาอีก แขกรับเชิญมาอีก ถ้าใครชอบแบบไหนหรือไม่ชอบแบบไหนก็พิมพ์ไว้ได้นะฮะ ก็คือ The Ghost รายการ The Ghost เนี่ยเดี๋ยวจะนำเสนอไว้ลงไว้ในช่องตลอดใครอยากกลับมาฟังก็กลับมาฟังได้ หลังจากนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม The Ghost รินฬีโอ อี พี นี้เราเรื่องความฝันจบลงไปแล้วฮะ โดนของกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไปด้วยฮะผม สำหรับค่ำคืนนี้ครับผม นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ